ขอพึ่งบุญปฏิบัติบูชาพ่อครูนะคะ ในวาระอายุ แปดสิบแปด ปี ด้วยการลดอัตตา เจอภาษาก็ให้ลดอัตตา ทำงานเห็นบอกว่าต้องมีคนมาเอาใจ พึ่งบุญก็รู้สึกว่าตัวเองยังบกพร่องอยู่ คือว่าทำงานแล้วต้องลดอัตตา คือว่าเขาต้องว่าเราได้อะไร ตอนนี้ก็พยายามอยู่ค่ะ ปฏิบัติบูชาให้พ่อครู คือฟังคนที่เราจะไปทำงาน ทำงานลดอัตตา แล้วเวลากินก็ลดกามค่ะ สองตัวนี้ค่ะ รู้สึกว่ายังต่อสู้อยู่ แล้วก็ทำทานก็ให้สลายตัวตน <laughs> เช่นทุเรียนนะ เมื่อเช้าก็เจอภาษา เจอเพื่อนนะบอกว่า เป็นไงได้กินสม สมใจหรือยัง <laughs> บอกทุเรียน บอกว่ากินไปเม็ดเดียว เพื่อจะให้รู้ว่าทำไมเขาหลงติดรสกันนัก เพราะมันทั้งหวานทั้งมันทั้งหอมนี่เองก็เลยตอบเขาไปนะคะ แล้วแต่ว่าจะให้ไปซื้อเองนี่มันก็อย่างอาจารย์หนึ่งว่าถ้าไปกระทำมันละอายค่ะ ก็หิริค่ะ แต่ถ้ารับหลังคนก็ยังมีอยู่นะคะ <laughs> ยังมีอาสวะอยู่ ก็จะเพิ่มก็ต้องอย่าตามใจค่ะ คืออย่าไป อย่าไปมองอย่าไปอะไร แต่ถ้ามีมาให้กินฟรีๆนี่เม็ดสองเม็ดก็ลองดู แต่ก็คิดว่าจะไม่กินแล้วค่ะ รู้รสแล้วว่า มันเป็นอย่างนั้น ก็ต้องรู้ว่ามันเป็นกิเลส ถ้าเรายอมมันไม่เหมือนอาจำลองอะ ต้องเอาจริงเป็นปีเลย ถ้าเกิดไปลองอีกมันก็เหมือนว่าเติมให้อะ เติมให้กาม กามคุณให้ ทำให้เราลดอีกตัวหนึ่งไม่ได้ ถ้าเราลดสองตัวนี้เราก็จะเพิ่มอธิศีล อธิจิตได้ค่ะ